สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราเดินทางมาถึง EP ที่ 7 นะคะ มีไหมคะปัญหาที่เรียกได้ว่าถ่ายผิดกำหนดผิด พอเห็นอีกทีคลิปกลับหัวค่ะ แล้วพอมาลงโปรแกรม CapCut เนี่ย เราจะมีวิธีการแก้ไขยังไง แล้วใช้เครื่องมือไหน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะสำหรับเครื่องมือที่เราจะใช้นะคะ สมมุติว่าเราเข้าไปในแอปพลิเคชัน CapCut แล้วพบว่าเราจะตัดคลิป 1 คลิป แล้วปรากฏว่าคลิปนั้นกลับหัวนะคะ เราเข้ามาที่โปรเจกต์ค่ะ หลังจากนั้นเราไปเลือกคลิปวิดีโอที่เราจะใช้นะคะ เห็นไหมคะ 2 คลิปนี้ว่าจะทำการตัดคลิปวิดีโอเพื่อเป็นสื่อการสอน แต่บังเอิญว่ามันกลับหัวค่ะ พอเราเพิ่มเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมคะ คลิปวิดีโอของเรากลับหัว เราต้องกลับหัวอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เราต้องกลับเหมือนเดิมนี่แหละ แต่เราจะใช้เครื่องมือหนึ่งเครื่องมือนะคะ ที่เรียกว่าตัวแก้ไขนั่นเองนะคะ ตัวแก้ไข ตัวแก้ไขอยู่ตรงไหน ตรงนี้ค่ะทุกคน อย่าลืมนะคะว่าทุกครั้งเนี่ยที่มีการแก้ไขเนี่ยเราจะต้อง ใช้มือหรือว่า คลิกไปที่คลิปวิดีโอของเราก่อนนะคะ เสร็จแล้วไปเลือกที่ตัวแก้ไขที่เป็นรูปกรรไกรค่ะ สามารถที่จะสะท้อนซ้ายขวาก็ได้ หรือจะหมุนแบบนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะสะท้อนออกมาแบบนี้ก็ได้ การหมุนกลับหัวนะคะ สามารถที่จะใช้เครื่องมือคำว่าหมุนได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ คลิปของเราเท่านี้ก็สามารถที่จะแก้ไขได้ แล้วก็ กลับมาแบบนี้แล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ แล้วตัว crop ล่ะ crop ขอบ crop ตัด จะทำยังไงนะคะ เราก็ไปที่ตัว crop นะคะ เสร็จแล้วจะมีกำหนดให้เราอะค่ะ ตัดตามขนาดที่เราต้องการนะคะ เราอาจจะมาเลือกที่ขนาด 16:9 เขาก็จะกำหนดให้เราแบบนี้เลยนะคะ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ พอเรากำหนดแล้วคลิปของเราก็จะออกมาในรูปแบบแนวตั้งเหมือนเดิม ยังไม่กลับหัว แต่อยู่ในโปรแกรมเนี่ยมันอาจจะกลับหัวแบบนี้นะ แต่พอเรากดเครื่องหมายถูกเนี่ย มันก็จะกลับหัวมาแบบนี้นะคะ แต่คลิปของว่านเนี่ยที่ว่านเลือกนะคะ ก็คือเป็นขนาด 16:9 นะคะ ฉะนั้นว่าก็ต้องเลือกเป็น 16:9 นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการแนะนำเครื่องมือนะคะสำหรับคลิปต่อไปเราจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขเหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะมีคลิปนี้ คลิปที่ 2 ทำยังไงทำลักษณะเดียวกันเลยค่ะ แตะที่ตัวคลิปก่อน เสร็จแล้วเลื่อนทางมาทางซ้ายนิดนึงนะคะ เราจะเห็นเครื่องมือที่เรียกว่าแก้ไขหรือรูปกรรไกรค่ะ เสร็จแล้วเราก็หมุนคลิปค่ะ แบบนี้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปของเราก็จะกลับมาเป็นแนวตั้งเหมือนเดิมแล้วค่ะ ฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะตัดแต่งคลิปได้ใช้เครื่องมืออื่นได้ตามปกติเลยนะคะ ถ้าสมมติว่า เพื่อนๆนะคะ หรือว่าทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนะคะ สงสัยสามารถที่จะกลับไปดูคลิปที่ 1 2 3 ได้เลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องมือพื้นฐานในแอปพลิเคชัน CapCut สำหรับ EP นี้ก็จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เครื่องมือแก้ไข อย่าลืมลองเอาไปทำกันดูนะคะ